จ๋ามาอยุธยาไม่ต้องเอาอะไรมานะ ถ้าถ้ามากินสู้ผักกินมาแล้วใช่ไหม
ครับ
ร้านทรัพย์มงคลน่ะอร่อย
โหผมหิวตอนนี้ผมตรงไหนมีผมแวะหมดอะ นี่ร้านเต็งหนึ่งก๋วยเตี๋ยวยำนะครับผมเคยชิมแล้วอร่อยมากตอนนี้ผมผ่านมาอยุธยาผมก็เลยมาแวะ หาพี่โก้นะฮะโน่นโน่นโน่นพี่โก้พี่โก้อยู่ไหนเอ่ยเคยขับออกทริปด้วยกันและนี่คือคุณแม่นะครับ อีกไม่กี่วันนี้ก็รายการช่องวันจะมาถ่ายนะครับเป็นรายการ
ที่โชว์ช่องวันสามสิบเอ็ด
เดลี่โชว์
ไปอัดรายการไออัด
เอาไปอัดในห้องส่งใช่ไหม
ไปอัดรายอัดรายการก่อนเพื่อเตรียมออกอากาศ
เอาเดี๋ยวแม่ก็ได้ออกทีวีสิเนี่ย
ใช่ รายการตอนสี่โมงเช้า
ออกหลายอันละ โอเคเดี๋ยวนี้จะลองชิมนะฮะอันนี้แบบไม่ได้กินแบบไม่ได้รีวิวมาแบบเต็มนะก็แบบแวะมาหา
อันนี้รายการล่าสุด
กันด้วยมิตรภาพที่แบบว่าเคยออกทริปด้วยกันนะครับ กับพี่โกะนี่ เจ๊หนึ่งก๋วยเตี๋ยวยำ เจ๊หนึ่งนี่คือชื่อใคร
ชื่อลูกชายพี่
อ๋อเต็งหนึ่งอะนะ
เต็งหนึ่งลูกชาย
นี่ฮะจะขายขายตั้งแต่ประมาณกี่โมงนะ
สี่โมงพี่
สี่โมงเย็นถึง
สามทุ่ม
ครับ ไปดูคุณแม่ทำดีกว่า ตอนนี้กำลังลวก
ลวกหมูค่ะ
เอาเป็นพิธีกรให้ผมด้วย
อันนี้ลวกหมูนะคะหมูเราหมูหมักจ้า
อืม ร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ร้านตั้งอยู่หน้าองค์การโทรศัพท์จ้ะ
ที่จังหวัด
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ขายเฉพาะตอนกลางคืน
ขายเฉพาะคืนตั้งแต่สามโมงเย็นถึงสามทุ่มจ้ะ
ครับ
เราเปิด
ดูหมูครับ โอ้โห ดูน้ำซุปนี่
ยอมเคยเล่าให้ฟังไหม
เรามองเขาเราแนบแม่ดูอ่ะ
อันนี้ตับ
ตับค่ะ
หมักไหมครับเป็นตับอ๋อ
หมักค่ะหมัก
ผักสูตรของทางร้านลูกชิ้นทำเอง
ลูกชิ้นเราก็ตีเอง หัวมาจากลูกชิ้นจากถุงมาใส่ถุงไป มีกระเป๋ามาใช่ไหม
ฮะ
กระเป๋ามาใช่ไหมได้ยินไหมล่ะแม่บอกเอาหมูหมักใส่กระเป๋ามาใส่กระเป๋า
อ๋อ
อ๋อ เอ้า เกรงใจแม่
ไม่เลยเกรงใจ
อืม กลับเลยหรือเปล่าหรือว่าไปแวะ
ไอ้น้องเออไอ้น้องอีกคนนึงที่มันมันกินที่หลังมันบอกเออมันมันติดใจมันบอกจะพอดีปีใหม่มันมาไม่ได้แฟนแฟนท้อง
เป็นทหารอ่ะ อ่า อ๋อเขาเคยคอมเมนต์อยู่แล้วเขาไปขายอะไรไม่รู้วันนั้นวันนั้นผมไป
ไอ้ไอ้เขาไปขายลูกชิ้นยำ
ใช่ใช่แล้วมันมันคนละทางมันงั้นก็ขากลับเมื่อพฤศจิกาไปงานกฐินว่าจะแวะไปอยู่
ที่
สวัสดีปีใหม่ครับค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดี พี่เอก อยากเจอพอดี
นี่สุด เมื่อก่อนชื่ออะไรหรือชื่อชื่อนี้มาก่อนเลยครับ
ร้านเจ๊หน่อยค่ะ
เอาเจ๊หน่อยก๋วยเตี๋ยวยำ
ตอนนี้ก็จะมาเปลี่ยนเป็นหลาน
อ่าเปลี่ยนให้หลาน
เจ๊หน่อยมันมีเยอะนะตรงนั้นก็เจ๊หน่อยตรงนี้ก็เจ๊หน่อยลูกค้าก็สับสน
อืม
ลูกค้าสับสนมาก มียัง มีจะมี จ้ะ
อืมดูหมูน่าจะอร่อยอันนี้แต่ผมเคยชิมแล้วรอบนึงแต่ไม่ได้มาชิมที่ร้านนะครับผมมา
จ้ะ
เอ่อไปแคมป์กันแล้วก็พี่โกเอาไปห่อไปทำให้กิน
ถ้าหมูตุ๋นจะคนละราคานะธรรมดาจะใส่พริกกับหมูหมักแต่เพิ่มหมูตุ๋นใช่ไหม
อันนี้ของผมไหมเนี่ย
ครับ
ไม่ต้องเยอะนะครับ
จะไม่เอา
มากินแล้ว มาแล้ว หืมดู ดูสีสันดิ เหมาะกับการแก้มเบียร์มาก
ต้องสั่งเบียร์แล้ว
เอายังไง
ฮะ <chuckles> ขอไง
เอาจริงอ่ะเอาเลยอ่ะ
เบียร์มีเอาไหมเบียร์มา
อันนี้มีคุกครับมีคุก
จ้ะ
คุกนี่ก็ต้องมีสูตรคุกใช่ไหมแม่
มีจ้ะ
อืม
มีน้ำซุปมาจ้ะได้จ้ะ
เป็นสูตรของทางร้านเลยนี่ เดี๋ยวเราจะไปชิมกันครับมีครก
จ้ะ
เอาเบียร์สักขวดไหม
ของสูตรของทางร้านนะครับ เขาบอกว่าให้ลองชิม ให้ลองชิมเส้นกันเปล่าๆก่อนใช่ไหม
อ่าใช่พี่
ว่าสั่ง หอมเหมือนหอมเหมือนหอมเหมือนไอ เหมือนคลุกน้ำพะโล้นะไม่รู้นะ เอาจริงอ่ะ กินเส้นเฉยๆก็อร่อย
แหม
แบบจริงๆไม่ได้อวย
นี่มันรู้ใจน้องจริงเลยผมการเบียร์ก่อน
มันมันเหมือนมีมีปรุงน้ำอ่ะเหมือนแช่น้ำอะไรสักอย่าง อืม อันนี้หมูหมูสูตรของแม่ เด้งๆเลย
มันจะเข้ากับน้ำส้มไหมเนี่ย <laughs> โต๊ะเล็กไปเปล่าเปลี่ยนไหม
วันนี้กินน้อยนะเพราะว่ากินเพิ่งกินกุ้งกันมา นายชิมเนี่ย มันเป็นหนึบๆเด้งๆแล้วก็ มันจะมันอ่ะมันตุยๆไงก็ไม่รู้
อ่า
อืม
เส้นเนี่ยต้องกินก่อนชิมโอเคไหมพี่
ใช่อันนี้ชิมแล้ว
ชิมเส้นก่อน
แค่แบบว่าไม่เหมือน แค่เส้นเฉยๆก็อร่อยอ่ะ
อืมเนี่ยแหละพี่รสชาติมันอยู่ตรงเส้นโดยปกติโดยปกติทางแถวกรุงเทพเขาจะใส่พริกเข้าไปเลยแต่ของเราแยก
อันนี้คือ
ทีเนี้ยมันเลยเป็น signature ของทางร้านตัวใหม่ ลูกค้าเลยชอบโดยเฉพาะอ่าเด็กๆอันนี้หมูตุ๋นหมูตุ๋นหมูตุ๋นสมัยก่อนอ้อชอบกินเอ็นแต่เอ็นมันหายากผมเลยไม่ค่อยเอาออก
อันนี้อะไรครับ
อยากให้ชิมหมูหมักเนี่ย
ชิมแล้วครับเด้งเมื่อกี้มันตุยดีจัง
หมักเองของทางร้าน
มันเข้มข้นอ่ะ
เดี๋ยวลองลูกชิ้นหมู นี่ชิ้นหมูทำเองไม่ได้ซื้อ <laughs>
อืม
เสียงไม่บอกก็รู้ว่าเสียงที่ใหญ่
แค่ไม่ปรุงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลอง เออเส้น
เดือนหน้าผมหยุดห้าวันแม่ไปเที่ยวใต้ผมว่าจะไปเอ่อ ไปปลายอยู่เราจะขับ ซี ที ไปพี่
อ๋อไปกับใครไป
เอาพันไปกับฟ้าฟ้าเปิดแฟลชไว้อะ ว่าจะเดี๋ยวดู
มีเปล่าก็ได้จริง
อืมกินหมี่เปล่าๆเล่นก็ได้อันนี้หมูตุ๋นครับ
ๆมันต้องกินกับเส้นด้วย
อืม
เอาใหม่ เส้นกับหมูหมัก
พี่ด็อก
ครับ โอ
แหม
อันนี้คอมโบ
้
ต้องลองต้องลอง
ตายแล้วตายแล้ว
ขออนุญาตนะเดี๋ยวผมขอเคลียร์ไปโต๊ะนี้หน่อยนะขออนุญาต
สงสัยจะจุก
ขออนุญาต
เดี๋ยวชุดคอมโบมาแล้วครับอันนี้อะไร
เอ้ย
อันนี้อะไรฟ้า
ขออนุญาต
อันนี้ ก๋วยเตี๋ยวยำ
ขออนุญาต
อันนี้คือก๋วยเตี๋ยว
ยำรวม
ยำรวมทั้งหมดในร้านคือชุดคอมโบปกติขายขาย
ยำอ๋อ
คอมโบหนึ่งร้อยบาท
ร้อยหนึ่งชุดนี้
อืมอืมโห
จะรวมทั้งหมด
ถูกจัง
ก็ก็โดยปกติก็ก๋วยเตี๋ยวยำธรรมดาจะมีเส้นหมี่ลูกชิ้น แล้วก็หมูหมักตับอันนี้ก็คือห้าลูกชิ้นปลาอีกสิบเป็นเจ็ดสิบห้าขาไก่อีกหนึ่งเป็นแปดห้าก็
ก็ตีกันเลยเข้าหมด
อ่าน่องไก่อีกหนึ่ง
อันนี้ชุดคอมโบชุด
คอมโบนี้
คือมันจะคนละสูตรกับอันนี้ใช่ไหมอัน
รวม เหมือนกันเ
เหมือนกัน
น้ำยำเหมือนกันค่ะแต่ว่าเครื่องเครื่อง
หมือนกันแต่อันนี้คือถ้ายำหมูหมักเราจะราด
อ๋ออันนี้ราด
บางคนก็เรียกหมูมะนาวกันแล้วแต่กันไป
อืม
แต่ของไอ้นี่คือคือเอาปกติเราก็จะราดไปเลยอะไรเหมือนกันแต่เราแยกถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวยำเราจะแยกน้ำจิ้ม
ยิ้มดิ พี่ด็อกเหมือนที่ภูทับเบิก
เออเหมือนไหม
เหมือนหมูหมูเหมือนหมู
สุดเลยแต่อาจจะคนละ feel
มันจะมันๆอ่ะ โอ้ยผัดไม่เป็นว่ะ
ขออนุญาต
โอ้ยไม่อยู่เอามามามา
เออ
เป็นอย่างนี้
นี่คือน่องปกติของร้านเลยไซส์นี้
อันนี้ยังอิ่มอยู่เลยนะเนี่ย
มาตรฐาน อ่านี่น้ำจิ้ม
ขอบคุณครับ
แล้วแต่เราจะชอบบางคนก็ราดคลุกไปเลย
อันนี้เรามาถ่ายก่อนรายการนี้เลยนะ
<laughs>
กำลังทำช่อง
เฮ้ยฟ้าถ่ายดิแล้วส่งรูปให้พี่เดี๋ยวส่งลงไลน์กลุ่มให้พวกพี่องค์พี่อ้อนดูเนี่ย
กำลังทำช่องใหม่
พี่โรดได้เห็นร้องแน่
อื
<laughs>
ม อร่อยจริงครับ ไม่เหมือนเดิม
เหมือนทับเบิกไหม
เหมือนเหมือน
ผักผักเป็นไง
มันจะ
หน้าตาดีกว่าทับเบิกวะ
อร่อยได้ดีกว่าอยู่แล้วนี่มันพร้อมกว่านี่มันพร้อมกว่า
มันจะดูดีกว่าที่ดูไม่ครบ
อันนี้คือ
อืม
ปกติเต็มรูปแบบ
เพราะหันหน้ามาเด็ก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สร้างมาเพื่ออวยนะ
โดยคน ไม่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 
มีตีนไก่
ต้องเกรงใจพวกกัน
ไม่ต้องเกรงใจค่ะกินได้เลย นี่
กินเลย
สำหรับพี่ด็อกถ้าอยาก
ขอบคุณครับ
โสพลถูกใจอะไรก็ได้พี่
เดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะมาสมัครเป็นลูกชายแม่นะ
โอ้โหมาเลย
<laughs> แม่
พี่ด็อกบอกว่าเดี๋ยวจะมาสมัครเป็นลูก
อันนี้คือ
นี่พวกมาจากเพชรบูรณ์
ปริมาณขนาดปกตินะครับก็ขนาดนี้เลย
<laughs> นั่งเลยนั่งเลย
หนึ่งร้อยบาทรวมรวมทุกอย่างอุ้ย
โอ้ยพี่
อันนี้ก็จะเป็นประเภทยำนะครับ อันนี้ยำแบบราด แต่ชอบเนี่ยชอบเส้นเขาเนี่ยเส้นเขาแบบว่ารสชาติดีมากเลยครับ คือแบบปกติถ้าไปกิน
แม่เล็กน้ำนอก
ก๋วยเตี๋ยวกินอะไรเงี้ยเขาจะลวกหมี่อย่างเดียวใช่ไหมแต่อันเนี้ยหมี่ของเขาจะคลุกรสชาติมาด้วยนะครับแบบอร่อยเลยอ่ะกินเล่นๆยังอร่อยอ่ะ แล้วก็เด็ดเด็ด
จัดว่าเด็ด
จัดว่าเด็ดคือ
ครับทันนะครับได้ครับ
น้ำนี่น้ำจิ้มนี่แจ่ม
สดแล้วเด็ด
นี่นี่วางเก้าอี้นี่เลยพี่วางได้วางได้ กระโปรงกระเป๋าวางด้วยครับ
อืม
ค่ะ
มีจังหวะจัดเรา
คลิป คลิปตัวแตกแดดทั้งวัน
<laughs>
ดูแล้ว
เนี่ยมิตรภาพจริงๆครับรู้จักกันเพราะว่า
ไม่หมดใส่ถุง เดียว
รู้จักกันเพราะว่าขับมอไซค์ แล้วก็ไปทริปด้วยกันหนึ่งครั้งแล้วโอ้ประทับใจครับคือพี่น้องกันจริง
มันเป็นปกติเสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวผมก็ต้องเข้าไปอาบน้ำ แต่งตัว
ๆเขาหล่อกว่านี้อีกเหรอ
เปล่าพี่
<laughs>
ต้องเรียบร้อยหน่อย
เหมือนเหมือนไอ้ชุดกุ๊กปะ
อะไรครับป้าเปล่าเปล่าชุดกุ๊กเอาไว้เวลาออกออกงานของของไอ้นี่
ชุด อืม
งาน ของโปรดิวเซอร์โปรคุณต่อยพาไปอยู่ตัวเชฟจิตอาสา
อ๋อ
ตอนนี้ รู้ป่ะเมื่อเช้าเราตอบไป โดนมีข้าวแกง
โย ไข่ไม่ได้หยุดเลยครับมานั่งอยู่นี่
น้ำจิ้มยำไม่กิน
ประมาณเกือบยี่สิบนาทีแบบ
ห้ามเว้นนะ
ดูดิขายไม่หยุดเลย
มะนาวแท้มันจะ
คนนี้พี่สาวของพี่โกะนะครับ
เนี่ยเนี่ยแล้วเว้น
นี่คุณแม่